สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องชาวช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผม เดี๋ยววันนี้ครับยินดีกับ เจ๊แคทด้วยครับผม เปิดร้านใหม่ ในเครือถูกดีครับผม เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี พี่น้องมาชม ร้านใหม่ของเจ๊แคท สั่งลุยครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผม ตอนนี้มาถึงหน้าร้านเจ๊กันแล้วครับผมอ๋อนี่ครับ เปิดร้านใหม่ก็จะประมาณนี้เลยครับผม อ้าวสวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห ยินดีด้วยครับผมเปิดร้านใหม่วันแรกเป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็ลูกค้าเริ่มเข้ามาแล้ว เพราะว่าลูกค้าเริ่มใช้บริการแล้วแหละ
ฮะ
เพราะว่ามันเป็นร้านเก่าของเราอยู่แล้ว
อ๋อ เป็นร้านเดิมอยู่แล้วใช่ไหม
ร้านเดิมอยู่แล้ว ลูกค้าก็เลยยังพอรู้อยู่ว่าตรงนี้ขายของเขาก็เลยแวะมา
อ๋อ นี่นะ เอา ร้านนี้เป็นร้านในเครือของ
ของบริษัทพีดีตะวันแดงของคาราบาวเนาะแต่เราเป็น
อ๋อไหน
partner
ตัวนี้ใช่ไหม
เราเป็นตัวแทนขายใช่
อืม เป็นอะไรนะ
ก็เท่ากับเป็นร้าน เราเป็นคนขาย
เราเป็นคนขาย
ใช่ ก็คือเหมือนแบ่งเปอร์เซ็นต์กัน
อ๋อ เป็น เป็น เอ่อ ชื่อว่าร้านถูกดี
ใช่ ร้านถูกดีมีมาตรฐาน เป็นในนามชื่อเราทุกอย่าง
อ๋อ เรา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 เป็น partner
เป็นของเราทุกอย่าง
อ่ะ แล้วยังไง เปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์เราก็แปดสิบห้าบริษัทสิบห้า
เราแปดสิบห้า บริษัทสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ
ใช่
ก็ อุปกรณ์ ของขายก็จะประมาณนี้เลยใช่ไหม
ประมาณนี้เลยค่ะ เข้าไปชมได้เลยตั้งแต่เริ่มเคาน์เตอร์
อ๋อประมาณนี้เลย ตอนนี้เริ่มทำการ
เริ่ม
ติดตั้ง
ใช่
ตัวนี้เป็นเคาน์เตอร์เลยเข้ามานะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห แล้วร้านเนี่ยต้องมีพนักงานกี่คนนะครับ โดยหมด
ก็ไม่ต่ำกว่าสองคน
ไม่ต่ำกว่าสองคนเนาะ
เพราะว่าต้องมีแต่ตอนแรกๆจะเยอะหน่อย
อืม นี่
ของ
อันนี้โซน อ๋อ นี่ครับ ตอนนี้ลูกค้าก็ เดินทางมาใช้บริการแล้วนะครับ แต่ <laughs> ก็ยัง ลักษณะคล้ายๆฝึกหัดใหม่เนาะ
ใช่ค่ะ ยังไม่ไม่ลงตัวเท่าไหร่ จะมีเอส
อ่า
ซี มาแนะนำการ
อ่า
ตอนนี้มีเอส
อ๋อ
ซี มาแนะนำการขายอยู่
นี่คือเจ้าหน้าที่ เอส ซี ใช่ไหม
ใช่ใช่ เอสซี
หรือ
คือฝ่ายแนะนำการ
เอฟ ซี หรือ เอฟ ซี
S S S C
เอส ซี
S
อ๋อ จะ
C มาช่วย
วันแรกก็จะมีเจ้าหน้าที่มาแนะนำการขายใช่ไหม
ใช่
อืม นี่ครับ อันนี้ เออเขาเรียกว่าพื้นที่เนี่ยมันมีกี่แบบกี่อะไร
ก็จะมีไซส์ตั้งแต่ไซส์
ไซส์
S M L เนาะของเราจะเป็นไซส์
อ่า
L จะใหญ่พิเศษนิดนึง
อ๋อมีไซส์ตั้งแต่ไซส์
ไซส์เล็กตั้งแต่ S
S คือเล็กกว่านี้
M ใช่ M ก็เล็กกว่านี้ อันนี้เราก็ L ก็
อ๋อ อันนี้ตัวตัวใหญ่เขาเรียกไซส์
ตัวใหญ่สุดใช่ใหญ่สุดใช่
ไซส์ไซส์ L ไซส์ L ใหญ่สุด ใหญ่สุดเนาะ <laughs> นี่ครับ
ห้องสต็อกของ
อ๋อนี่คือสินค้า สินค้าไซส์ L ครับผม ประมาณนี้เลยนะครับกว้าง มีหลากหลายมากครับตั้งแต่เครื่องใช้ของกินขนมนะครับ นี่ครับ อืม ฝั่งนี้จะเป็นโซนเครื่องดื่มนะครับผมเดี๋ยวมาดูโซนนี้หน่อย อืมโซนเครื่องดื่ม นี่ครับ เครื่องดื่มก็จะประมาณนี้เลยนะครับมีอยู่สองตู้ด้วยกันแล้วก็ ประตูเปิดก็ ตู้ละสามช่องนะครับ ก็มีชุดเครื่องดื่มฝั่งนี้นะครับผม นี่ เยอะมากครับเยอะมากตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่ม อ่าเบียร์ช้างนะครับเบียร์ช้าง โอ้เยอะมากครับ นี่ขาดไม่ได้เลยครับผม ลีโอ นี่ โอ้เจอสองสาวด้วย
สวยด้วย
ฮะไหนสวยจริงไหม มีแฟนยัง
มี แฟนแล้วยัง
อันนี้ห้องอะไรเจนี่
ห้องห้องสต็อกของค่ะสต็อกของ
อ๋อ
ไว้เติมนี่แหละ
คือ
เข้ามาดู
เดี๋ยวมาดู
ยัง ยังจัดไม่
นี่สินค้ายังยังยังเยอะอยู่เนี่ยยังไม่ไม่เรียบร้อยนะ
ใช่ยังไม่เรียบร้อยค่ะยังไม่เข้าที่
คือเป็นห้องสต็อกแล้วก็มีห้องสต็อกด้วยครับผม
แต่อันนี้คือเป็นห้องสต็อกของ ห้องสต็อกของเอาไปไว้เติมเวลาขาดทางนู้นเราก็ดึงไปเติม
อืม อ๋อถ้าสินค้าขาดก็จะ
ฝั่งนู้นขายได้แล้วก็ค่อยทยอยเติม
นำ จากห้องสต็อกโอ้โหห้องนี้เหมือนเป็นอีกร้านหนึ่งเลยนะเนี่ย
เป็นห้องสต็อกของ
ดูดิ โอ้โห
พอดีห้องออฟฟิศเก่าก็เลยแอร์ยังไม่ได้ถอดออก
อ่า
<laughs> ก็เลยจะเย็นเลย
สต็อกสินค้าครับถ้าสินค้าหมดก็จะเอาจากนี้ไป
ใช่
วางจำหน่ายนะครับผม ก็มีระบบการบริหารจัดการอย่างพวกระบบกล้องอะไรก็
แอร์เย็น มีหมดทุกจุด
มีหมด
ทั้งหมดแปดจุด
แปดจุดนะครับ ถูกดี นี่คือ อ่า ลูกค้า เครือข่ายของถูกดีครับก็จะประมาณนี้ครับผม นี่ ขนาดไซส์ใหญ่มากครับผมไซส์ L เนาะ
ใช่
ไซส์ L
L พิเศษนะ
นี่ครับ
ไม่รู้ว่ามี L ธรรมดากับ L
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่อ สวัสดีค่ะ ชื่อสุภัตราจริตดำค่ะ ชื่อเล่นชื่อจิน
เป็น
เอส ซี บุรีรัมย์ค่ะ
อ๋อ เอส ซี แบบคือดูแลเกี่ยวกับถูกดีในบุรีรัมย์
เอ่อเป็นที่ปรึกษาค่ะ
ที่ปรึกษาเนาะ
ที่ปรึกษาร้านสาขาค่ะ กรณีพี่เขาติดปัญหาอะไรสงสัยอะไรก็ต้องเอ่อปรึกษาผ่าน
อ๋อ
เอสซี
ปรึกษา เอส ซี นะครับพี่จินพี่จินใช่ไหม
ชื่อจินค่ะ
เอ่อถูกดีนี่ก่อตั้งนานยังครับผม
เอ่อยังไม่นาน ค่ะยังไม่ถึงหนึ่งปีค่ะ
ยังไม่ถึงหนึ่งปีเลย
ยังค่ะ
นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ ทำหน้าที่กำลังทำอะไรเนี่ย
อันนี้
จัดระบบ
ระบบค่ะเตรียมเตรียมให้พี่
อ๋อ
partner ค่ะ
partner เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ
แล้วก็มาสอนเรื่องกระบวนการการทำงานการจัดเรียงสินค้าการจัดเก็บสินค้าต่างๆค่ะ
อ๋อ คือดูแลกันแค่ว่าไม่เป็นก็คือต้องเอาให้เป็นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
คือเราทำงานเป็นครอบครัวค่ะ
อ๋อ
ต้องอยู่ด้วยกัน
นี่ครับ ตอนนี้ก็ รู้สึกว่าจะเริ่มลงตัวแล้วครับ จากการ จัดสถานที่เตรียมงานเตรียมสถานที่มาประมาณกี่เดือนแล้วเนี่ยเจ๊
ก็ปรับปรุงร้านน่าจะหลายเดือนแล้วแหละ เราก็ทำหลาย ๆ อย่างระบบไฟระบบ กล้อง ทาสีอะไรหลาย ๆอย่าง
อ่าตัวนี้พัดลมกี่ตัวเนี่ย
พัดลมแปดตัวค่ะ
อ่าไซส์ L เนี่ยจะ fix พัดลมแปดตัวเลย
ใช่
อ๋อแล้วมีอะไรอีกไฟ
ก็ไฟก็ระบบนี้แหละของเราเป็นร้านเดิมมันจะเป็นทรงที่ว่ามันสูงหน่อยเนาะ
ระบบ อ่า ระบบแสงสว่างคือต้องได้ใช่ไหม
เขาก็เลยเอาให้ลงมาต่ำๆหน่อย
อ๋อ
แต่ข้างบนเราก็มีช่วยอยู่
แล้วก็สีก็เน้นสีขาว
ใช่เน้นสีขาวสะอาดตา
ดูสะอาดตา อ่า เน้นสีขาวแล้วก็
ของมันยังไม่เต็ม
ก็มีของเดิมที่ยังคงไว้
ใช่ใช่
นะคือก็สามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับ
มีตู้ ใช่ค่ะตู้เดิม
ก็ บางทีมีหน้าร้านเก่าแล้วก็ต้องให้ทาง แผนกออกแบบได้วาง
ใช่
ได้วางโครงสร้างวางลักษณะรูปร้านจะดูแบบไหนให้สวยงามแล้วก็ดู ให้ลูกค้าได้เดินสะดวกนะครับผม เอาตอนนี้มีอยู่กี่โซนนี่
มีโซน
มีอยู่กี่แถว
สามสี่ห้าหก
หก
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าแถวตรงนี้แถวด้านหลังด้วย
ห้าแถว อ๋อมีห้าแถว
แต่ของยังไม่ครบ
ของยังไม่ครบใช่ไหม
ใช่ใช่ยังมาไม่ครบยังเหลือพวกขนมปังสดอย่างเช่นฟาร์มเฮาส์อะไรเงี้ยยังไม่มาเขาจะมีชั้นวางรออยู่
อืม
ยังไม่มาน่าจะเข้าวันนี้เพราะว่าเปิดจริงวันที่ยี่สิบ
อ๋อ อืมแต่ว่าวันนี้สามารถเปิดขายได้แล้ว
เปิดจริง วันนี้ของมานี้วันนี้วันที่สิบเก้าแล้วของจะมา
อ่า แต่ว่าเปิดจริงก็ยี่สิบเนาะ
ยี่สิบค่ะ
สินค้าน่าจะมาเพิ่มให้เต็มนะครับ
ใช่แต่เราก็ทดลองขาย
ทดลองใช้ดูนะครับ
ได้แล้วเพราะว่า Fc เข้ามาแนะนำการขาย
อืมอืมอืม อ๋อนี่ สินค้าตัวนี้ก็สามารถจำหน่ายได้ใช่ไหม
ได้แล้วค่ะตอนนี้ก็ได้
อันนี้เขาเรียกว่าสินค้าสต็อกไหม หรือสินค้าจำหน่ายได้เลย
จำหน่ายได้เลยค่ะจำหน่ายได้เลยแต่ก็คือด้านนู้น
อ๋อ ใช่ใช่อันนี้คือสามารถจำหน่ายได้แล้วนะครับมี ผลิตภัณฑ์คาราบาวแล้วก็เครื่องดื่มทุกชนิดเลยครับผมน้ำดื่มน้ำอะไรนะครับ
ต้อนรับปีใหม่เลย
ต้อนรับปีใหม่ด้วย
ใช่
โอ้โห
ก็คือเต็มที่เลยปีใหม่แล้วมีของ
ฝากกันด้วยครับ Fc พี่น้องอยู่เขตแถวนี้
ใช่
อำเภอกระสัง มาเส้น
อยู่เขตตำบลสองชั้นแถวนี้
สองชั้นก็แวะมา
หมู่บ้านใกล้เคียงมาได้ก็มาสามวันแรกเราจะมีใบ
อุดหนุน
โบชัวร์ลดสามสิบบาท
สามวันแรก
สามวันแรกค่ะ
โปรใช่ไหม
โปร ลดสามสิบบาท
<laughs> โอ้
เป็นคูปองเงินสด
เป็นคูปองเงินสดด้วย
ใช่ใช่
นะครับ โอ้โห ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม เอาฝากสำหรับท่านใดที่สนใจในการ อ่าจะเปิดสาขาหรือว่าจะเข้ามาในกลุ่มเครือข่ายถูกดีนะครับ ก็ต้องมีระบบ เริ่มต้นต้องต้องไปติดต่อต้องมีอะไรบ้าง
ก็ก็คือตอนแรกเราสมัครไปก็คือเราต้องมีการมาตรวจร้านก่อนเนาะ
ตรวจดูร้านก่อนประเมินพื้นที่
ตรวจดูร้านบริเวณ พื้นที่เราว่าโอเคไหม
อ่า
ก็จะดูโดยรอบ
ดูอ่า
ว่าชุมชนเราอ่ะพอเปิดได้ไหม
อ่า
พอผ่านจุดนั้นไปเราก็ไปพอผ่านร้านผ่านอะไรก็ไปทำสัญญา
ครับ
ทำสัญญาผ่านเราก็มาปรับปรุงร้าน
อ่า
แล้วก็ไปเซ็นไปอะไรอีกอ่ะ
มีโครงการช่วยไหม สามารถ
ก็มีมีกู้ได้อยู่ของกสิกรเขา
กู้
ของก
อ๋อ
กสิกร ถ้าใครกู้นะเขาจะกู้กสิกรแต่ของ
ถ้าจะกู้ก็ถ้าจะกู้ก็ต้องกู้ของกสิกรได้ใช่ไหม
ใช่ใช่มันต้องใช้เงินค้ำประกันประมาณสองแสนบาท
อืม อ่า อ่า อ่า
กับปรับปรุงอย่างเจ๊ปรับปรุงก็หมดไปสองแสนกว่า
อ่า
ประกันอีกสองแสน
อ่า
มันก็ปาไปเยอะอยู่
เบ็ดเสร็จแล้วก็ต้องมีเงินประมาณสักห้าแสนไหม
ใช่ใช่ถ้าใช้เงินสดก็ประมาณนั้นแต่ว่าไซส์เล็กมันก็อาจจะปรับปรุงน้อยหน่อย
อ่า
ไซส์ใหญ่มันก็
ก็คืออยู่ที่ระดับไซส์เนาะ
ใช่แต่เราไม่ได้กู้ไงเราเอาใช้เงินสดไปค้ำประกัน
อืม ดีครับ ก็ระบบ
ก็จะเป็นประมาณนี้
ระบบการคิดเงินจ่ายเงินก็เป็นระบบคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ
ใช่ก็ผ่านใช่ใช่เป็นอย่างนี้แหละ
เป็นระบบการจัดการมีระบบ
หน้าจอ
คิว อาร์ Code สแกนสินค้าแต่ละสินค้าที่เข้ามาก็
ในตัวร้านก็จะมีกล้องทุกจุด
อ่า อืม มีกล้องมีอะไร ก็ถือว่าโอเคครับ สเปคนี้ก็แจ๋วเลยทีเดียวนะครับ แหมได้พนักงานคนสวยด้วยมาอยู่ประจำ
อืม
<laughs> ยังไงก็มาอุดหนุนกันนะครับผม
มันมีเสื้อนะเสื้อเสื้อของถูกดีอ่ะที่จริงคนขายจะต้องใส่เสื้อ
ฮะ มีไหม อ๋อ
จะจะมีกันเปื้อนของถูกดีด้วย
อ่า นี่ครับ ยังไงก็แวะมาชมมาดู
แวะเวียนมามาดูมาชมมาใช้บริการได้มาเลือกซื้อ
<laughs> อ่าหรือว่าชมใน YouTube นี่แหละใน YouTube นี่ก็ท่านใดที่อยากจะ อ่า
เลือกซื้อ
สนใจโครงการเรียกว่าร้านถูกดีเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของผู้ประกอบการค้าขายนะครับ
จะใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาใช้สิทธิ์ได้
ตัวนี้รองรับด้วย
ใช่ค่ะรองรับ
อ๋อ
บัตรสวัสดิการมารูดได้เลย
นี่คือแจ๋วเลยครับแจ๋วเลย
คนละครึ่ง
อืม แล้ววงระยะเวลาสิ้นสุดสัญญา
อ๋อสัญญาแรกคือสามปี สัญญาแรกจะสามปีก่อนเนาะ
อ่า สัญญาได้สามปี
ถ้าเราโอเคเราก็สามารถต่อไปอีกเรื่อยๆได้
อืม
แรกสามปี
ก็คือสามารถถ้าโอเคก็สามารถต่อไปอีกอืม
ใช่ใช่แต่ส่วนมากเขาก็จะต่อไปเรื่อยๆหรือเปล่าไม่รู้นะถ้าขายดีมันก็ต้องต่อไปเรื่อย
อ่า ครับครับใช่ใช่ใช่ ดิ นี่มุมกว้างครับผม ให้มองมุมกว้างเลยครับ นี่คือขนาดไซส์ L ครับผม ร้านถูกดี ของคุณ
ๆโสภาค่ะโสภาประสงค์ดีชื่อร้านโสภาพานิช
โสภาประสงค์ดีครับ อ๋อ ชื่อร้านโสภาพานิชนะครับผม อยู่ที่
บ้านเสม็ด
บ้านเสม็ดตำบลสองชั้นอำเภอกระสัง
ตำบลสองชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์
บุรีรัมย์นะครับผม เอายังไงขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ เอฟ
เจด้วยนะครับแล้ว FC ที่
ซีทุกคน ติดตามช่อง YouTube ของ
ติดตามช่อง YouTube
เจ แคท สั่งลุยด้วยนะคะ
ในติ๊กเกอร์อะติ๊กเกอร์
สติกเกอร์
เอ้ามีสติ๊กเกอร์ด้วย
มีค่ะ มีสติกเกอร์ด้วย
เอายังไง จะติดตาม
ถ้า ติดตาม
ใครอยากได้สติ๊กเกอร์ช่อง เจ แคท สั่งลุยครับยังไงก็
เจแคทสั่งลุย
ทักมา
ทักมา
ทักมาครับ
add มา
คอมเมนต์
add เฟซมา
ฮะ
ติดตามช่อง YouTube
อ่า
ช่องเจแคทสั่งลุย แล้วก็แคปส่งมาเลยค่ะ
อ่า
เดี๋ยวส่งให้ฟรีค่ะ
อ๋อ แคปติดตามที่ช่อง YouTube ก่อน
ใช่
แล้วก็ส่งมาในเฟซ เฟซชื่ออะไร
ใช่ ชื่อโสภาประสงค์ดีภาษาอังกฤษ
อ่ะเดี๋ยวดูช่อง YouTube ก่อนครับ กดติดตามที่ช่องนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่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  เจแคทสั่งลุย ตอนนี้มีคนติดตาม แปดร้อยเจ็ด คนนะครับ นี่ครับ ถ้าอยากได้สติกเกอร์ ทีมงานนี้ก็
ส่งให้ทั่วประเทศเลย
ส่งฟรีไหม
ส่งฟรีทั่วประเทศเลยจ้า
ส่งฟรีให้แต่ติดตามแคปเอาไหน Facebook ไหน
แคปส่ง แคปส่งมาเลยใน Facebook ชื่อนี้
ติด กดติดตามช่อง YouTube ก่อนแล้วก็ส่งมาที่ Facebook ของเจครับผม นี่ พิมพ์ชื่อนี้ไปแล้วก็ส่งมาให้ครับ เดี๋ยวส่งฟรี ส่งสติกเกอร์ให้ครับสำหรับ FC เจ แคท นะครับ อยากได้สติกเกอร์สวยๆ เอาไปติดรถของท่านนะครับเอายังไงฝาก
ค่ะติดตามด้วยนะคะ
ติดตามเจด้วยครับผม
ค่ะ แอดมา เดี๋ยวส่งให้ฟรีทั่วประเทศเลยค่ะ
เอาเบอร์โทรตามนี้เลยเนาะ
ตามนี้เลยจ้า
ตามนี้เลยครับเบอร์โทร
ตามนี้เลยมองเห็นป่ะ
อ่ามองเห็นอยู่มองเห็นอยู่
จ้ะ
ยังไงก็ยินดีกับเจด้วยที่ เปิดร้านใหม่ครับผม แบรนด์ถูกดีนะครับ ก็ อยู่แถวๆนี้ก็มาดูได้ครับผมท่านใดที่สนใจก็
อ่านี่เป็นร้านเก่านานแล้วแหละ ร้านเก่ามาสามสิบกว่าปีแล้วแหละ
ขอ จบไว้เพียงเท่านี้ครับ ยังไงขอบคุณ FC ท่านที่เข้ามาติดตามอ้าวขอบคุณเจมากครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ